ไปไปมื้อนี้พาพี่พาน้องไปไปลิ้นหาดพี่น้อง ไอ้นายซูเฟอร์เพิ่นขับเฮออยู่นะ ห้ามพาของไปลิ้นอยู่หาดพี่น้องตอนนี้เขาก็มาฮอนหาดเลยพี่น้องห้ามฟังมาฮอนหาดเลยนะ เห็นปะ มันสิมืดๆได้จังน้อยนะพี่น้องแม่โคมันกำลังย่าง ย่างหูหมูอยู่ นี่เรียกคนเวียดได้นี่พี่น้องนี่เพิ่นมาแต่เวียดนามนี่
Xin chào các bạn.
<laughs>
แปลว่าหยัง
เพิ่นไปเห็นอยู่เวียดนามมันกำลังมาเพิ่นก็เลยว่า มาลินหาดเพิ่นคิดฮอดบ้าน สบายดีพ่อแม่พี่น้องสู้คู่สู้คนทั้งไกลทั้งไกลเมื่อนี้ก็มาพบเพาะสิ่งเก่าสิ่งเคยพี่น้องกับซ้อมผู้ไทยเมืองลาว ไปไปมื้อนี้พาพี่พาน้องไปไปลิ้นหาดพี่น้อง ไอ้นายซูเฟอร์เพิ่นขับเฮออยู่นะ ห้ามพาของไปลิ้นอยู่หาดอยู่หาดกลางคลองพวก เดี๋ยวเอาสิพากันไปหา เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง เอามี หูหมูแล้วก็ เบพี่น้อง <laughs> ไปนั่งกิน นั่งกินชิวๆเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเดี๋ยวเชื่อเบิ่ง นี่พี่น้องข้างหน้าผัว สามคนผัว เห็นบ่หาดผัว ยังไกลเติบได้ผัวละ นี่แหละเฮาสิไปลินมองนี่แหละนี่แถวหาดแถวนี้ มันเป็นหาดเป็นกินทรายพี่น้อง เป็นเรื่องกินทราย เดี๋ยวไปหานั่งลิน ไปหานั่งชิวๆมานี่ ไปไปกันเลยพี่น้อง นี่ตอนนี้พี่น้องตอนนี้เขาก็มาฮอนหาดเลยพี่น้องหามฟังมาฮอนหาดเลยนะ เห็นปะ มันสิมืดๆได้จังน้อยนะพี่น้อง อ่ะเพิ่นกำลังแม่โคเพิ่นกำลังย่าง ย่างหูหมูอยู่ <laughs> เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันพี่น้อง แม่โคเพิ่นย่างหูหมูอยู่
เอ้า เล่เพลงขอคือมิดจีดี
อ้าว
อ่ะแฟนพันธุ์แท้เฮาอยู่สายมาเลยมาเลย
นี่พี่น้องนะแม่โคเพิ่นย่างหูหมูอยู่นะ ดังไฟในกองขี้ขี้ทรายเลยนะควัดควัดควัดขี้ทรายแล้วก็ก็ย่างนี่นะกำลังย่างอยู่นะ นี่แม่โคนี่งามบ่แม่โคพี่น้อง
งามงาม
<laughs> มากันเบิ่งจักคนวะ หกคน
นับไปได้ถ่ายคลิปไว้พอ
ไอ้มาหกคนวะ <laughs> โอ้หาดพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ทรายหาดจะเป็นคัก ทะเลเมืองลาวได้นี่
ทะเลเมืองลาว
เออ
แม่นเลย แล้วทุกเคยไปเที่ยวแต่ทะเล
นี่เรียกคนเวียดได้นี่พี่น้องนี่เพิ่นมาแต่เวียดนามนี่
Xin chào các bạn.
<laughs>
แปลว่าหยัง
เพิ่นไปเห็นอยู่เวียดนามมันกำลังมาเพิ่นก็เลยว่า มาลินหาดเพิ่นคิดฮอดบ้าน
พี่มันถ่ายเนาะแม่ พอใส่ดอกเบี้ย
วิวโอ้บรรยากาศคักขนาดพี่น้องค่ำๆมืดๆนี่น่ะ
เออหอดหอดบาโบยสิ
บรรยากาศโอ้ จักได้ไม่ได้จนหนาวบรรยากาศจังไรนี่
มาสิซื้อเหล้าขาวมากินน่ะ
มีเบียร์มาพร้อมพี่น้องพี่น่ะ จิบจิบหน่อยหนึ่งพี่น้องมีข้าวมีพลมาพร้อมผู้ มีตู้มีพลมาฟัง <laughs> คักมีสาดมาปูนอนมาปูนั่ง
อ่ะเบิบ เราถ่ายคลิปก่อนข้าวนึง
เดี๋ยว เดี๋ยวปิ้งหูหมูชุกแล้วเฮาไปกินมากันนะพี่น้องเนาะ บัดเฮาย่างหูหมูแล้วเฮาก็ไปนั่งกินนำกันพี่น้อง
ก็นั่งกินข้าววันเลย เฮาเว้นเนาะ
นั่งไปจิบจิบจิบเบจิบหูหมูนำกันพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันพี่น้องตอนสุก นี่พี่น้องบรรยากาศคักขนาดพี่น้องเอ้ยสุมไฟนะ สุมกองไฟ พุนทางพุนกระซอยหมูอยู่บรรยากาศที่มืดๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่เห็นบ่ ฮ้อนปะ เบิ่งซิมเบิ่ง ลืมเปิด มามาพี่น้องมาแซ่บๆเหมือนกัน หูหมู มีเบน้ำห้ากระป๋องพี่น้องเยาวด่าง <laughs> ปลาเพิ่นมาแต่เวียดนามเพิ่นมาที่เฮนมันก็เลยชวนมาเที่ยวหาด ทะเลลาวอ้าวคือหันหลังใส่บ่นี่ <laughs> เข้ามาตี <laughs> สองหนุ่มนี่หันหลังเที่ยวพี่น้อง <laughs> อยู่มองนี้คือน้ำของพี่น้อง ฝั่งนะเป็นฝั่ง ฝั่งเฮิร์นที่เฮามาฮะฝั่งที่เฮามาท่าน อันนี้คือเฮามามองมองกลางของอันนี้คือหาด พุ่นอะแมงไม้พุ่นอะ มันตอมโคมเด้ตอมไฟพุ่นอะ ห้อยไว้ไม่ได้เอาไว้คือไม่ได้นะ ตอมเจ้าของ มามามาพี่น้องมามากินบัดนี้กินกันบัดนี้ กินโชว์พี่โชว์น้องเบิ้ง
เอาคำยังไงบ้าง
เอาเบิ้ง มาหันหน้ามาติว่า <laughs> คือเอาคางใส่คือปิ่งปลาเนี่ยวันนี้
ให้ของให้ก็ปิ่นกัน
เมลี่ เออจังสั่นแต่ว่า กินหูย่างหูหมูมาพี่น้องมากินน้ำกันเนี่ยย่างหูหมูมามามา กินข้าวอยู่ริมชายหาดมาเลยบรรยากาศดีดี ที่มีคนถามว่าคือมีกินอยู่ อยู่เฮิร์น เอามาเปลี่ยนพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศ กินข้าวนอกบ้าน
อืม
เมาเอ้ยพี่ชาย
อืม ตรงตรงอ่ะ
เมื่อไรบ่เบียร์
มันเบียร์ป้องเบียร์นะ
เมื่อไรบ่เบียร์
มันป้อง
นั่งอยู่แต่พอใจแบบเป็นเอากระมาเอือน
กินก่อนก็ได้
เดี๋ยวนะเลย
ก่อนเริ่มไปจังเย็น
ดอง ลองคอหมูลงเลยสันแขนเลย
เหมือนหมามากับลูกนึงใช่ไหม
มึงนึงในไพ่กินเอามาเป็นปะ น้ำก่อนเอาน้ำก่อนให้เอือนนะ
แล้วจิ
นายพรานเพิ่นมีมามันนี่พี่น้องเอ้ยข้างนายพรานเพิ่นมาปลาไหลมอง มายางกิน สดๆเลยมองชายหาด
น้ำก่อนห้าเบอร์เดี๋ยวนี้กินเบียร์สดเลยมัน
อืม
อือหือ
เด็ดแล้วเนาะ
เช็ดรถบัด
อ่ากินแมงเมาน้ำเสือ <laughs> มีวิตามิน แมงเมาเต็มอาญาอยู่
มาค่ะนั่นนะเดินแจงแจง
แซ่บเนาะ
อืม
อืมไฟดับหรือเปล่า
คือไง
หามคือ
อยากกินจะมองงามกุดกุดกุดมันนะ ไม่อยากกินมองมันหนักนะ
นี่พี่น้อง
คือมันมันนะ
เออมากมันมากเนาะ
อืม
คือมันแข็งๆเนาะ
ออกมาพี่วะ <laughs> จนมัน
อืมเดี๋ยวฟัก
อยากกินแซ่บเนาะ
อืม โดนๆนะมาเถื่อนเนาะ
ม่วนเนาะ
อืม
ถ้ามาเป็นถึงคือม่วนเนาะ
เห็นน้ำอะไรดอก อืม
แม่มันเต็มอาญา ย้ำน้องย้ำมันเลย
มาเป็นได้มาก่อนนั้นนะแต่แถวเดียวเรา
ย้ำเนาะ
อืม ทอด แต่มันจะได้เท่าจุ่มนึง อืม
มีน้ำรองคอนะพี่น้อง ขาดอย่างเดียว
กินมังแย่งกันได้นะ
ตู้มันแบตเมิดพี่น้อง <laughs> กำลังเปิดแบตแผ่นเบิร์ดอืม
เกลือเสื้อหนามันมันกิน อืมไม่กิน
ผักสลัด
เปิดอยู่ใช่ไหม เออเปิดน้ำแต่ว่า
อืม
แกลงชิปป้องลงชิปหาก่อนพวนเอง
อืม
แน่นอน
ตำแกงเนาะ
แก้วเท่าไหร่แก้วก็สิบห้า
อืมเดี๋ยวมัน เขียวใช่ไหม
มื้อนี้ก็เป็นมื้ออีกมื้อนึงพี่น้องกินข้าวนอกบ้านแซ่บแซ่บ
เปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์ห้า
หึ
ว่าจะมาอะไรนะแกไปนะ
อ๋อได้ไปสัก
อยู่งานนั่นแหละ เพราะมันก็บายบายยังคือว่าใจดี เราโดนมาเถื่อดิ ไปซิตี้เพิ่นว่าเลย บ้านมันผู้ใดมันจะหา
เพลงค่าลงสตอรี่นี่มีแต่ ไอโฟน มาลงได้
ไดเบิร์ด
อืมเขาไงบ่อยอ่ะ
บ่
อืมน่าจะ ไอโฟน
บ่
อืม
อืม
โอ้มันบังคับไปนั่นเลยเนาะ
อืม ตะกี้หาลงไหนอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเราเป็นน้ำลงมาอยู่บ้านมั้ง มาเข้าว่าเป็นเป็นเฉพาะ ไอโฟน ที่เอาลง รอรอ ไม่เห็นฉันบอก
เพลงบ่
เอาลงสตอรี่อยู่
จักก็บ่เห็นผู้บ่าวไอ้ทุกอย่าง
ผู้ใด
อืมเอาลงสตอรี่อยู่ข้างนี่
ข้อยคือบ่เห็นวะ
<laughs> หมู่กัน
อืม
น้องไม่ดีดอกพอแล้วโอเค เราไม่เคยเอาหูเพื่อนหรอกนะเอาหูดาราลูก
<laughs>
ผมก็เห็น
เปิดตัวประเดียวเนาะบ้านเนาะ
เนาะเอาผูแขนเนาะ
ผูกแขนทีหลัง ลงส่ง
อืม ส่งส่งซ่องก็บ้านเดียวแบบเซอร์ไพรส์อ่ะ
อืม แขบ่ดีบ่ได้กินเนาะ
แซ่บพี่น้องเอ้ย ยำกรุบกรุบกรุบคักขนาด
กรุบกรุบกรุบ
อืม
เบียร์เฮามันก็มีเบียร์เหรอ
ยังอยู่เด้อ
นี่คือว่าเออเออเว้ย
มื้อนั้นเฮงมาสี่คนเอามาดังหนึ่ง
ว้า
อืม หมดบ่
อืม
ใครไงคะ
กึกหนึ่งกึก
หน่อยเหมือนกันไหนนะ
บ่
อืม
หืม
เว้นสิดอยน้ำดอกเลยค่ะ
ขายลอยเมื่อนะเขาเขายอมนอนอยู่พี่แหล้ว ข้าช่างขอจบคลิปไว้ชนิดนะพี่น้อง
เบิด
ชิ้นหมูก็เมดนะ ของกินก็เมดนะ
เดี๋ยวยังตอนหนึ่งอ่ะพี่จริง
เบก็เมดนะพี่น้อง
ตอนเก่งใจไว้นะ
เดี๋ยวเฮาก็กินข้าวแล้วเฮาก็จะนั่งพักจะได้จังน้อยเฮาก็จะกลับบัดนี้มันค่ำมันดึกแล้ว
นี่เด้ ยังมีคนอาจารย์
กลับแล้วเมื่อต่ออยู่เฮิรนพี่พี่น้อง <laughs> ตะกี้ต่อจะกินได้เลยแล้ว ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยพี่น้องเด้อถ้าผิดพลาดเรื่องขอโทษขออภัยหลาย
นะแล้วนะแต่หนึ่งนะ เออดังแม่มาอีก โหลด ให้มันรักแม่เดาแม่นมา
มันสิมืดๆนี่แหละ ไฟมันโม่ๆเนี่ย ถ้าผิดพลาดเรื่องขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง